ละนันทิ ก็สามารถสิ้นทุกข์ได้เลย พระสูตรนี้ก็สั้นๆง่ายๆดี นะ ถ้าใครจะสวดมนต์ก็สวดพระสูตรนี้ก็ได้ อาตมาก็ท่องพระสูตรนี้เหมือนกัน นะ บอกสัมมาปัสสัมมาปัสสังนิพินทติเมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องเนี่ยย่อมเบื่อหน่าย ถ้าเราเห็นธรรมชาติอย่างถูกต้องตามความเป็นจริงเนี่ย เราจะเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายขึ้นมา นันทิขยาราคะขโยเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิ นันทิคือความเพลินขยาก็คือความเสื่อม นันทิขยา ราคะขโยก็คือราคะขโยก็คือเสื่อมเหมือนกัน ก็คือจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ ถ้าละเพลินได้ก็จะละความพอใจได้ ราคะคือพอใจ ราคะขยานันทิขโยเพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ ถ้าละพอใจได้ก็จะไม่เพลินเหมือนกัน นันทิราคะขยาจิตตังสุวิมุตตันติวุจติเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วได้ดี แค่ละนันทิได้นะจิตหลุดพ้นเลย นั้นถ้าเราจับมรรควิธีนี้ทีเดียวละความเพลินเรื่อยๆละความเพลินละความเพลินนะ เราสามารถมีจิตหลุดพ้นได้ นี่เป็นวิธีเอาชนะความตายแบบง่ายๆ นะ เป็นมรรควิธีที่ง่ายที่พระเจ้าบอกสอนบ่อยมาก ความดับไม่เหลือของทุกข์มีได้เพราะความดับไม่เหลือของความเพลิน ก็ตอกย้ำอีกเหมือนกันว่า ทุกข์ทั้งปวงเนี่ยดับได้เพราะละความเพลิน แต่ให้แทรกเข้าไปในทุกอายตนะเลยตาหูจมูกลิ้นกายใจ